รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยกรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกันสร้างความมั่นคงด้านน้ำอย่างยั่งยืน ล่องเรือมาหาคุณผู้ชม สดใสในเช้าวันอาทิตย์แล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกทุกคนนะครับผมหนุ่มเจียระอิสรพงษ์เตชะแก้วรายงานตัวกับรายการเกษตรนิวสามสิบสองทางช่องไทยรัฐทีวีหมายเลขสามสิบสองนะครับแน่นอนครับทุกวันอาทิตย์แบบนี้เรามีนัดกันนะครับคุณผู้ชมครับในช่วงแรกของรายการเรานะครับกับช่วงรอบวันทันเหตุการณ์มีละครสั้นจากกรมชลประทานมาฝากทุกคนเช่นเดียวกันนะครับและวันนี้ครับเป็นการบริหารจัดการน้ำของเขื่อนเจ้าพระยานั่นเองเขาจะมีวิธีการอย่างไรและเรื่องราวจะจบแบบไหนไปชมพร้อมกันเลยครับ
ทุกคนคะเรื่องของการติดตามแล้วก็ประเมินการดำเนินงานเป็นไงบ้างคะ
จากที่ผมได้รับผลประเมินในการดำเนินงานมานะครับผมปริมาณต้นทุนน้ำในฤดูแล้งเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ล้านลูกบาศก์เมตรครับส่วนการสำรองน้ำต้นฤดูฝนเนี่ยจะอยู่ที่ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ล้านลูกบาศก์เมตรครับ
ซึ่งการจัดสรรน้ำในปี หกเจ็ดทับหกแปด ครับ จะอยู่ประมาณที่ เก้าพัน ล้านลูกบาศก์เมตรครับ
ในนี้ระบุเอาไว้ว่าเรื่องของการจัดสรรน้ำเนี่ยอุปโภคบริโภคตอนนี้อยู่ที่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะส่วนการรักษาระบบนิเวศเนี่ยมีถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ด้านเกษตรกรรมเนี่ยก็อยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ส่วนในเรื่องของด้านอุตสาหกรรมเนี่ยตอนนี้มี สองเปอร์เซ็นต์ ส่วนในเรื่องของการเพาะปลูกข้าวนาปังเนี่ยมีกว่า หกจุดสี่เจ็ด ล้านไร่ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งทางเราได้จัดสรรน้ำไปแล้วประมาณ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ คงเหลืออีกประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ จากแผนค่ะ
ซึ่งปริมาณเก็บกักน้ำจะอยู่ที่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ และปริมาณน้ำที่ใช้การจะอยู่ที่ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ
ซึ่งในนี้ระบุเอาไว้ว่าการคาดการณ์ปริมาณน้ำเนี่ยนะคะจะอยู่ที่การเก็บกักที่ ห้าสิบ แปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนปริมาณน้ำใช้การเนี่ยก็อยู่ที่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว
ใช่แล้วครับพี่ฟอง
เอาแล้วในเรื่องของมาตรการการรับมือฤดูแล้งล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
จะมีอยู่ แปด ประการครับผมแบ่งเป็น สาม ประเภทนะครับ นั่นก็คือ Supply Demand แล้วก็ Management ครับ
ในส่วนของ supply นะคะ คือ หนึ่ง การคาดการณ์พื้นที่เสี่ยงการขาดแคลนน้ำค่ะ และ สอง การจัดสรรน้ำให้เพียงพอเพื่อการอุปโภคบริโภค และการเกษตร พร้อมปฏิบัติการเติมน้ำอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
ในส่วนของ Demand นะครับผมนั่นก็คือมาตรการที่ สาม การกำหนดการจัดสรรน้ำพื้นที่เพาะปลูกพืชในฤดูแล้งครับ ในส่วนข้อ สี่ นะครับผมก็คือการเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้น้ำประหยัดน้ำและลดการสูญเสียน้ำในทุกภาคส่วนครับ แล้วก็ข้อ ห้า นะครับคือการเฝ้าระวังแล้วก็แก้ไขคุณภาพน้ำครับ
ในส่วนของ Management นะครับ คือ หก เราจะสร้างความเข้มแข็งด้านการบริหารจัดการการใช้น้ำของชุมชนและองค์กรผู้ใช้ครับ เจ็ด เราจะสร้างในส่วนของการรับรู้และประชาสัมพันธ์ และส่วนที่ แปด เราจะคอยติดตามและประเมินผลการดำเนินการครับ
เห็นในรายงานเนี่ยมีการเตรียมการเรื่องของเครื่องมือเครื่องจักรในการใช้การรับมือฤดูแล้งแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วครับพี่ฟอง เรายังคอยติดตามแบบแผนของชาวนานะครับ ในเรื่องของส่วนที่เขาปลูกข้าวนาปังกัน เพื่อที่เราจะคอยจัดสรรและดำเนินการในการปล่อยน้ำให้กับพี่น้องชาวเกษตรกรเนี่ยครับ
ใช่แล้วค่ะ โดยแผนการบริหารจัดการน้ำทั้งหมดนี้นะคะ ก็เพื่อให้เกษตรกรได้มีน้ำใช้เพื่อการอุปโภคบริโภค โดยเฉพาะการทำการเกษตรค่ะ
ถูกต้องแล้วครับ จากที่ผมสังเกตมาเนี่ยครับผมถ้าระบบการจัดการน้ำไม่ดีหรือว่าการคำนวณปริมาณน้ำในการจำเป็นที่จะต้องใช้เนี่ยไม่แม่นยำอาจจะไม่เพียงพอต่อการใช้ เพราะว่าทุกคนก็ต้องการใช้น้ำตามความต้องการของตัวเองนะครับ
งั้นก็สรุปรายละเอียดประมาณนี้แล้วกันนะคะ
เออทุกคนครับ ผมยังมีอีกเรื่องที่อยากจะถามทุกคนนะครับ
เดี๋ยว เรื่องอะไรเนี่ยน่าเคร่งเครียดเชียว
อย่าบอกนะว่ามีคนร้องเรียนเรื่องน้ำอีกอะ
โหสีหน้าแบบนี้ใช่เรื่องน้ำแน่เลยพี่
คือผมอยากจะถามทุกคนว่าสงกรานต์ทุกคนไปเที่ยวที่ไหนอะครับ ผมอยากจะไปด้วยอะ
โอ้ย
นึกว่าเรื่องอะไรเฮ้ยหายไปไหน
Wow.
ฮัลโหลครับพี่ฟอง
ไงสองคนนี้หายไปไหนทั้งวันไปแอบอู้งานกันใช่ไหมพี่หาไม่เจอเลยเนี่ย
เออ คือผมมาทำงานตั้งแต่เช้าเลยครับเดี๋ยวพี่ฟองรีบตามมาเลยนะครับพอดีว่ามีเรื่องใหญ่มากๆครับพี่ฟอง
เรื่องอะไรอ่ะ
โอ้โหเรื่องมันใหญ่โตมโหฬารมากเลยครับใหญ่กว่าปลาวาฬเลยครับผมไม่รู้จะทำไงครับพี่ฟองหัวใจมันกระสับกระส่ายตับพังละลายใจหายไปหลายสิบคืนแล้วครับพี่ฟองผมไม่รู้จะทำไงแล้วเนี่ยโอ้ย
โหขนาดนั้นนี่อยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวพี่ไปหา
รีบมาเลยครับ
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวพี่ตามไปโอ้ยอะไรเนี่ย
ช่วยที จะเล่นเบอร์ใหญ่อะไรขนาดนั้น
เอ้า ก็ต้องเล่นใหญ่แบบนี้แหละครับ คอยดูนะครับแป๊บเดียวเนี่ยเดี๋ยวพี่ฟองมาแน่นอนครับ เป็นคนแก่อย่าบ่นเยอะเลยพี่
แผนสูงเหมือนกันนะเนี่ยเราเนี่ย งั้น ก่อนพี่ฟองจะมา เราเล่นกันก่อนเลยดีกว่า
เอามาเลย โอ้โหจีผมมาดิ
โดนแน่โดนแน่โดนอุ้ยหยุดหยุดหยุด อู้ช่วยทีพี่เปียกหมดแล้วเนี่ย
ผมก็เปียกเหมือนกันนะพี่
อุ้ยแต่พี่เปียกเยอะกว่าเองอีกนะ
อ๋อผมเปียกเยอะกว่าพี่พี่เป็นคนเริ่มก่อน
เองนั่นแหละ
พี่นั่นแหละ
เองนั่นแหละ
ผมว่าแค่นี้ยังเปียกมากไม่พอแล้วนะครับ
ทำไม
ต้องเจอเป็นถังหาเลย
ได้เลยจัดให้จัดให้
เรื่องใหญ่อะไรกันน่ะ
ผมว่าเรื่องใหญ่แล้วครับพี่อม
ใหญ่จริงๆด้วย
เอาแบบนี้ใช่ไหม ได้
เฮ้ย
คิดว่าฉันไม่รู้เหรอฉันสายด้วย
เราดีใจเราภูมิใจที่เราไม่ได้ใช้สารฆ่าแมลงเลยยาฆ่าแมลงการทำคุณภาพผมก็ไปอบรมอยู่เขาบอกว่าต้องเก็บผลที่มันสุกจัดๆเอาให้มันสุกงอมเต็มที่เลย แล้วมันจะได้มีกลิ่น พอมันสุกอะเม็ดในมันกลิ่นจะดีกว่า ก็ทำแบบนี้ก็ภูมิใจแล้ว
แผ่นดินของเราตรงนี้แผ่นดินป่าละอูในหลวงท่านบอกว่าให้ทำเศรษฐกิจแบบพอเพียง ก็ให้ถือปฏิบัติเฉกเช่นเดียวกันกับที่เราทำให้ครอบครัวเราได้รับประทานได้กินกัน สวัสดีครับกับผมประโยชน์พรหมสุวรรณนะครับทำหน้าที่เป็นประธานแปลงใหญ่วิสาหกิจชุมชนทุเรียนป่าละอูนะครับ ทุเรียนป่าละอูเนี่ยเป็นทุเรียนที่มีชื่อเสียงเหมือนกับว่าเป็นทุเรียนที่มีคุณลักษณะเฉพาะพิเศษคนไม่รู้จักป่าละอูแต่บอกว่าทุเรียนป่าละอูรู้จัก รสชาติเนี่ยแทบจะไม่มีกลิ่น เนื้อละเอียด เนื้อเยอะ เม็ดลีบ พอได้มกชเข้ามาเนี่ยเขาก็มา กำหนดมาตรฐานของทุเรียนไม่ปฏิเสธเลยในเรื่องของความรู้ในการที่จะ ทำทุเรียนตรงนี้ให้มันตอบโจทย์กับผู้บริโภคให้ดีที่สุดนะครับลดการใช้สารเคมีให้เหลือน้อยที่สุดเท่าที่จะกระทำได้ถ้าทำให้ดีเหมือนกับที่ว่าเราทำให้ลูกให้หลานเรารับประทานเนี่ยผมคิดว่าน่ากอดคอ
สนับสนุนโดยกรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกันสร้างความมั่นคงด้านน้ำอย่างยั่งยืน กลับมาอยู่ด้วยกันในช่วงที่สองเบรกที่สองแล้วนะครับผมกับรายการเกษตรนิวสามสิบสองในช่วงประตูสู่อาชีพแน่นอนครับว่าในช่วงนี้ผมมีละครสั้นจากกรมชลประทานมาฝากทุกคนเหมือนเดิมและเป็นเรื่องราวจากจังหวัดนครสวรรค์นั่นก็คือบึงบรเพชรนั่นเองนะครับโอ้โห จะตื่นเต้นและสนุกแค่ไหนไปชมพร้อมกันเลยครับ สนับสนุนโดยกรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกันสร้างความมั่นคงด้านน้ำอย่างยั่งยืน
โห ที่นี่เหรอครับ ที่เขาเรียกว่าบึงบอระเพ็ด เอ้า แล้วไหนนะครับ บอระเพ็ดผมไม่เห็นมีสักต้นเลยครับ
ชลที ไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลยนะเราอ่ะ ใช่ไหมครับพี่ฟอง
ใช่ นี่
อืม นี่ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะครับตั้งแต่ผมฝึกงานมาเนี่ยพี่ฟองลงไม้ลงมือกับผมครั้งแรก
ก็เอาหน่อยไงเดี๋ยวก็ฝึกงานจบแล้วนี่เดี๋ยวก็ไม่มีโอกาสเจอพวกพี่แล้วเนาะ
โอ้โห นี่จะพูดซึ้งดึงดราม่าเลยเหรอครับผมเนี่ยมาหาพี่ฟองกับพี่โอมเมื่อไหร่ก็ได้ครับ
มีเวลาเหลือเฟือเหรอ
เปล่าครับผมว่างงาน <laughs> อ้าวแล้วไหนบอกว่าจะพาผมมาเที่ยวก่อนที่ผมจะฝึกงานจบไงครับ ทำไมพวกเราแต่งตัวกันแบบนี้ครับ
ทำไมอ่ะ ใส่อย่างนี้ทุกวัน
เอ้า แล้วนั่นเป็นอะไรอีกครับยืนยิ้มอะไรอยู่ตรงนั้น ตีนกาขึ้นแล้วนะครับพี่
เฮ้ยเฮ้ยชลที พูดจาอะไร ตีนกงตีนกาอะไร เสียทรงหมดเลยเพิ่งไปฉีดหน้ามาเนี่ย
โอ้โห
สงสัยเขามีความรักที่หวานชื่นที่นี่มั้ง
พี่ฟอง ไม่รู้สักเรื่องได้ไหมเนี่ย ไป พอกันเลย
โอ้ กว้างขวางขนาดนี้ผมได้ยินมาว่าบึงบรเพชรเนี่ยเป็นทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศเลยใช่ไหมครับ
ใช่ รู้ไหมว่าที่เนี่ยมีพื้นที่กว่า หนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน กว่าไร่เลยนะ
อย่างนี้ก็บรรจุน้ำได้เยอะสิครับ
ถูกต้องแล้วแหละเพราะว่าบึงบอระเพ็ดของเรามีการบริหารจัดการร่วมกับหลายหน่วยงานเพื่อพัฒนาและฟื้นฟูให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนและเกษตรกร
ใช่จ้ะ และที่นี่นะยังมีการบริหารจัดการพัฒนาแล้วก็ฟื้นฟูเนี่ยกว่า หก ด้านด้วยกันนะ ไม่ว่าจะเป็นด้านแรกนะ เป็นด้านของการบริหารจัดการในการใช้ประโยชน์ในที่ดิน ด้านที่สองเนี่ยก็คือการแก้ปัญหาภัยแล้งและความมั่นคงของน้ำ ส่วนด้านที่สามเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับด้านของการพัฒนาคุณภาพน้ำตะกอนแล้วก็รักษาระบบนิเวศ ส่วนด้านที่สี่เนี่ยนะก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของด้านการจัดการปัญหาน้ำท่วมแล้วก็อุทกภัย ส่วนด้านที่ห้านะก็จะเป็นเกี่ยวกับการพัฒนาแล้วก็ฟื้นฟูอนุรักษ์พื้นที่ต้นน้ำและด้านที่หกเนี่ยก็จะเป็นด้านของการจัดการอุปโภคบริโภคให้กับประชาชนจ้ะ
อย่างในช่วงที่มีฝนตกชุก เราจะมีการผันน้ำจากแม่น้ำหลักเข้าสู่บึงบอระเพ็ดของเรา เพื่อเป็นการกักเก็บน้ำไว้ให้เกษตรกรได้ใช้ในช่วงหน้าแล้งด้วย และถือยังเพิ่มพื้นที่กักเก็บไม่ให้น้ำเนี่ยไหลลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยามากเกินไป เพราะว่าจะส่งผลกระทบแก่ประชาชนในตอนล่างด้วย
โหดีมากๆเลยนะครับ นอกจากบึงบรเพชรจะให้ความสำคัญแล้วเนี่ยยังมีประโยชน์ให้กับประชาชนอีกด้วยนะครับ เอ้า โยม แล้วนี่มายืนยิ้มบ้าทำไมอยู่คนเดียวเนี่ย
ยิ้มอะไรเนี่ย
เฮ้ย ผู้หญิงคนนั้นคือใครครับ หรือว่าจะเป็นคนนี้ครับ เอ้า นี่มันน้ำค้างนี่นะนี่มาที่นี่ได้ไงเนี่ย
นั่นดิหรือน้ำค้างมีฝาแฝดด้วยเหรอ
เดี๋ยวนะคะ น้ำค้างไหนคะพี่ หนูชื่อคะนิ้งค่ะ พี่จำผิดแล้วค่ะ
น่าจะไม่ใช่แล้วนะครับ
นั่นแต่
โอ้พี่ อย่าเศร้าไปเลยครับ เดี๋ยวถึงเวลาก็เจอคนที่ใช่เองครับ ไปชมวิวดีกว่าครับ
ใช่ ไป
Come on boy
ไปนั่งเรือชมวิวบรรยากาศสวยๆจะฮีลใจเราเอง
โห ผมไม่คิดเลยนะครับว่าที่นี่จะสวยขนาดนี้ หุย ดูทางนู้นสิครับ นกสวยมาก อุ๊ย นี่ก็นกครับ
แซวเขา
โดนชนที จะตื่นเต้นเลยขนาดนั้น ก็บึงบรเพชรเนี่ยเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำขนาดใหญ่ที่มีความสำคัญเป็นแหล่งเก็บน้ำฝนน้ำท่า แล้วยังรวบรวมในเรื่องของพืชพันธุ์และสัตว์ต่างๆอีกด้วยนะ เห็นว่าที่เนี่ยมีนกอยู่หลากหลายสายพันธุ์เลยแหละ
อืมทำไมล่ะครับ
ก็พื้นที่แถวนี้เนี่ยมีพืชน้ำเต็มไปหมดนี่ดูสิ พืชน้ำเนี่ยเกาะกันเป็นกลุ่มๆเขาเรียกว่าเกาะลอย แบบนี้นกชอบ และที่สำคัญเนี่ยนะบริเวณริมบึงเนี่ยเห็นไหมมีทั้งป่าพุป่าละเมาะเนี่ยขึ้นอยู่ริมบึงเป็นจำนวนมาก เป็นพื้นที่รอยต่อที่เชื่อมระหว่างระบบนิเวศทางน้ำแล้วก็ทางบก และที่สำคัญเนี่ยนะแหล่งตรงนี้ยังเป็นที่เพาะพันธุ์สัตว์น้ำเล็กๆให้กับแม่น้ำเจ้าพระยาอีกด้วย แล้วก็อย่างที่เราเห็นนี่นกเยอะขนาดนี้เป็นถิ่นอยู่อาศัยของนกหลากหลายสายพันธุ์เลย ไม่ว่าจะเป็นนกประจำถิ่นแล้วก็นกอพยพด้วย
เพราะแบบนี้ใช่ไหมครับ ถึงต้องมีการบริหารการจัดการหลากหลายด้าน เพราะไม่ใช่แค่มนุษย์ที่จะต้องใช้น้ำจากบึงบรเพชร ยังมีปลานกและพืชพันธุ์ต่างๆ ที่จะต้องใช้น้ำในการเจริญเติบโต และก็ดำรงชีวิต
ใช่แล้ว เพราะว่าน้ำเนี่ยถือว่าเป็นองค์ประกอบสำคัญเลยนะ ไม่ว่ากับคนสัตว์หรือพืชพันธุ์ต่างๆ
อืม เราดูสิถึงที่เนี่ยจะชื่อบึงบรเพชรฟังดูน่ากลัวเนี่ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยเต็มไปด้วยความสวยงามมากมายเลยดูสิ มีธรรมชาติสวยงามขนาดนี้แถมยังเป็นที่พึ่งพิงของทั้งคนและก็สัตว์ เหมือนนี่ไงเหมือนต้นบรเพชรที่ภายนอกเนี่ยนะมีรสชาติที่ขมขื่นแต่ใครจะรู้ว่าภายใต้รสชาติที่ขมขื่นนั้นเนี่ยเต็มไปด้วยสรรพคุณทางยาแล้วก็ประโยชน์มากมาย
โอ้ สุดยอดไปเลยครับพี่ฟอง ปรบมือครับทุกคน บราโว
โอ้โหพี่ฟอง ผมก็นึกว่าคำตอบจากนางสาวไทย
ถึงหน้าพี่จะได้แต่ก็ไม่ขนาดนั้นหรอกอุ้ยพี่ขอโทษ
โอ้พี่แรงเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย
เขินอะ เออชลธีเป็นไงฝึกงานจบสักทีนะเราอะ
<sighs> นี่ ผมจะฝึกจบแล้วใช่ไหมครับ
อยากอยู่ต่อเหรอ
ไม่ อยู่ที่ว่าพี่ฟองเนี่ยจะเซ็นให้ผมผ่านหรือเปล่าแค่นั้นเองครับ
แต่ช่วงนี้ปากกาพี่ก็เหมือนจะหมึกหมดไงไม่รู้อะ
หืมชลธีลองชมพี่ฟองว่าสวยสวยมากครับสวยลองชม
โอ้ไม่เอาเลยครับพี่โอม คำนั้นเป็นคำหยาบนี่นะ
โอ้ดีดีตกเรือเลยอืม
ส่วนมากพี่ฟองเด็กอะเขาจะไม่ค่อยพูดโกหกพี่
เอ้า สองคนนี้เนี่ยพี่คะเดี๋ยวเอาสองคนนี้ไปปล่อยเกาะกลางน้ำเลยค่ะ
แล้วพี่จะกลับคนเดียวเหรอครับ
ก็ได้นะ
เอ้า
พี่มานพออกเรือครับ
ไปพี่
วันนี้เราจะพาคุณมาตามติดชีวิตของพี่อภิชาติเกษตรกรคนเก่งที่ประสบความสำเร็จในการทำนาแค่สามขั้นตอน
ขั้นตอนแรกดินต้องดีน้ำต้องพอแก่การปลูกข้าวที่สำคัญก็มัดปุ๋ยเต็มตี
เพิ่มต้นทุนทำไมให้เปลืองตังค์ เปลี่ยนเมล็ดพันธุ์ข้าวก็จบแล้วเพราะการใช้เมล็ดพันธุ์ดีจะช่วยลดต้นทุนแถมผลผลิตยังเพิ่มขึ้นและมีคุณภาพอีกด้วยแค่นี้จบแล้ว
แค่เปลี่ยนก็จบสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวพัทลุงและศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวใกล้บ้านท่าน
เราดูแลตลอดการทำงานของเราดูแลเอาใจใส่ทั้งผลผลิตของเรา ผมพิพัฒน์อินทรเจริญนะครับประธานวิสาหกิจชุมชนมังคุดแปลงใหญ่คิชกูฏครับ ส่วนของกลุ่มเนี่ยฮะแปลงใหญ่เนี่ยทุกคนต้องมี เจ พี นะครับเพื่อให้ได้คุณภาพและก็มาตรฐานตามที่ตลาดต้องการครับโดยปกติมังคุดเราเนี่ยเวลาเราเก็บออกมาจากสวนเนี่ยเราก็จะแบ่งเกรดนะครับเราจะมีห่วงคัดขนาดนะฮะในการคัดเกรดของมังคุดเนี่ยเพราะฉะนั้นเราต้องมีความซื่อสัตย์ ไม่ใช่ว่าเอาลูกที่มันใช้ไม่ได้กินไม่สามารถกินได้ตกดินแตกร้าวเนี่ยใส่ลงไปนะครับ เราต้องให้ลงต่างๆเนี่ยที่จะมาซื้อสินค้าของเราเนี่ย ต้องลงทะเบียนไว้กับสำนักงานเกษตรของจังหวัดนะครับเพื่อให้ได้คุณภาพตามที่ตลาดต้องการครับ ให้ผู้บริโภคมั่นใจได้เลยนะฮะว่าของเราเนี่ยคัดสรรมาเพื่อผู้บริโภคมั่นใจแล้วก็ปลอดภัยเป็นมังคุดที่รับประทานได้ทุกลูกครับ
สนับสนุนโดยกรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกันสร้างความมั่นคงด้านน้ำอย่างยั่งยืน กลับมาอยู่ด้วยกันในช่วงสุดท้ายแต่ว่าไม่ท้ายสุดนะครับเพราะว่าผมยังมีเรื่องราวจากสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือว่าสปก.นั่นเองนะครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นไปชมพร้อมกันเลยครับ
ศาสตราจารย์ดรนฤมล ภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงพื้นที่ติดตามการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นและรับฟังปัญหาความเดือดร้อนจากเกษตรกรพร้อมมอบปัจจัยการผลิตจากหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้แก่โฉนดเพื่อการเกษตรปัจจัยการผลิตโฉนดต้นยางพันธุ์สัตว์น้ำเงินอุดหนุนกลุ่มเกษตรกรกลุ่มละ หนึ่งแสน บาทใบรับรองมาตรฐานสินค้าใบอนุญาตร้านค้าพันหม่อนเงินอุดหนุนอุปกรณ์การตลาดให้แก่สถาบันเกษตรกรเงินกองทุนพัฒนาสหกรณ์ให้แก่สหกรณ์สมุดบัญชีรายรับรายจ่ายในครัวเรือนและบัญชีต้นทุนประกอบอาชีพและสินค้าเกษตรที่ได้รับการรับรองตามมาตรฐานสินค้าเกษตรดอกเกลือพร้อมกล่าวถึงสถานการณ์แผ่นดินไหวยืนยันเขื่อนต่างๆทั่วประเทศยังมั่นคงแข็งแรงดีไร้ผลกระทบอีกทั้งได้มอบหมายกรมชลประทานตรวจสอบความพร้อมของเขื่อนและติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด
ขอให้ความมั่นใจนะคะว่าเขื่อนของเราทุกๆเขื่อนนั้นมีความแข็งแรงไม่เกิดผลกระทบใดๆแน่นอน แต่ในส่วนของผู้เสียหายในจังหวัดกรุงเทพมหานครหรือตรงจุดอื่นที่ได้รับผลกระทบเนี่ย ในนามของกระทรวงเกษตรเราก็ขอแสดงความเสียใจไปยังครอบครัวของผู้เสียหายทุกท่านถ้ามีส่วนที่กระทรวงเกษตรสามารถที่จะเข้าไปช่วยเหลือเยียวยาได้เราก็พร้อมที่จะเข้าไปช่วยเหลืออย่างเต็มที่
กรมชลประทานมีเครื่องมือตรวจสอบพฤติกรรมเขื่อนนะครับพอมีเกิดการแผ่นดินไหวขึ้นมาปุ๊บ ก็จะมีตัวที่รายงานแล้วก็เราก็ให้เจ้าหน้าที่ของเรา ซึ่งมีฝ่ายตรวจสอบพฤติกรรมเขื่อนเนี่ยอยู่ทุกสำนักชลประทานเข้าไปตรวจสอบในเบื้องต้นแล้วเขื่อนทุกเขื่อนยัง มีสภาพการใช้งานได้ปกติครับไม่มีผลกระทบอะไรครับ
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับขอเชิญชวนคุณผู้ชมทุกท่านรวมชิงรางวัลในละครสั้นกับภารกิจชลประทานที่มุ่งมั่นพัฒนาสร้างความมั่นคงด้านน้ำอย่างยั่งยืนตามรายละเอียดที่ขึ้นหน้าจอนี้เลยละครับแคปชั่นไหนเด็ดเด็ดโดนใจรับของรางวัลกับทางรายการได้เลยนะครับ และนี่แหละครับคือทั้งหมดของรายการที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำสวยๆองุ่นอร่อยอร่อยนะครับที่สวนเจริญผลองุ่นหวานบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครอร่อยทุกเม็ดเด็ดทุกพวงเอ้ยคุณผู้ชมครับต้องมาเด็ดกันนะครับเพราะว่าผมชิมแล้วเนี่ยโอ้โหอร่อยจริงๆนะครับและอย่าลืมนะครับถ้าเกิดใครชื่นชอบรายการพวกเราติดตามได้เลยนะครับทุกวันอาทิตย์เวลา หกโมงเช้าทางไทยรัฐทีวีกับรายการเกษตรนิวสามสิบสองกับผมหนุ่มเจียระอิสรพงษ์เตชะแก้ววันนี้ผมและทีมงานทุกคนขอบคุณทุกการติดตามรับชมสวัสดีครับ